สวัสดีครับทุกคนนะพบกับเกม เซลดา ภาคที่สอง กับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนท้องฟ้าครับ อยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้ากาโนสะนะครับ ซึ่งเคยทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับ วิธีที่จะขึ้นมาบนท้องฟ้าตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ แล้วก็จุดหมายต่อไปที่ผมจะไปก็คือเจ้าลูกกลมๆตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีศาลเจ้าอยู่ด้านในนะฮะ โอเค ผมก็เลยลงมาจากตรงศาลเจ้ากาโนสะตรงเนี้ยที่ว่ามันมี ยานตรงนี้พร้อมกับแบตเตอรี่ให้เรานะฮะเนี่ยแผนที่มันจะใกล้ๆกันเลยลงมาจาก ข้างบนตรงนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองประกอบแบตเตอรี่เข้าไป คิดว่าน่าจะพอเพียง คิดว่าน่าจะพอนะฮะสี่ อีกสี่ก้อนนะใส่เข้าไปฮะ ได้ปะวะอันนี้ทำไมมันติดน่าเกลียดจังวะเนี่ยอ่ะลองดูฮะเผื่อ <laughs> อ่ะ ไป โอเค ให้มันขึ้นสูงก่อน อ่าขึ้นสูงโอเค เพราะว่าลองจากกระโดดจ้ำกระโดดจ้ำจากตรงนี้ไม่ถึงฮะ ไม่ถึงคิดว่าตรงนี้น่าจะถึงอยู่พร้อมกับแบตเตอรี่เยอะแยะไปหมด โอเค แบตเตอรี่ก็ลดฮวบเลยนะ คิดว่าถึงนะ เพราะว่าขี้เกียจเริ่มจาก ภาคพื้นฮะเพราะว่ามันต้องไปเริ่มที่หอคอยกระโดดขึ้นมา ผมก็เลยเอาวิธีนี้เลยดีกว่า เอาเว้ย เหลือเหลืออีกสามก้อนแบตเตอรี่ ถึงหน้าถึงหน้า ขึ้นที่สูงหน่อยขึ้นที่สูงหน่อย เออขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง ให้มันขึ้นสูงหน่อยฮะ โอเคเดี๋ยวเราเรากระโดดได้เรากระโดดแล้วก็ใช้แรงพัดแรงลมของนกช่วยพัดเรา ถึงฮะถึงเออไม่ต้องดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปเริ่มจากข้างล่าง ทีนี้ทางเข้าแม่งอยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันเอียงอย่างเงี้ย เอียงอย่างเงี้ยโอเคเจอทางเข้าแล้ว แบตเตอรี่ใช้เยอะมากครับเพราะว่าพัดลมทั้งสี่ตัว เตรียมเตรียมสละยาน สละยาน <laughs> โอเคฮะเราเข้าไปสู่ใจกลางของเดสตากัน โอ้โหต้องแก้ปริศนาตรงนี้ด้วยนี่หว่า โอเค ก็นะดูจากทรงแล้วต้องใช้ ต้องใช้กระจก สินะ เดี๋ยวนะต้องเริ่มจาก ตรงนี้ โอเคอ๋อต้องหมุน หมุนหมุนโอเค เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรแบบเสียงอะไร ผมเออ อ๋อตรงนั้นปะเห็นละเห็นละ นี่ไง โอเค แสงมันก็จะไปข้างบน ใช่ไหม ทางนี้เรา อ๋อแล้วมันก็ไปสะท้อนตรงนู้น นี่ทำอะไรได้ไหม ได้ เดี๋ยวดูก่อน สะท้อนสะท้อนไปตรงนู้น โอเคเราน่าจะต้องเริ่มจากด้านนี้ ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย มีเออมีแรงลมนี่หว่า แรงลมอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ไงแล้วก็มาหมุนตรงนี้อีกโอเค เข้าใจละ แสดงว่าตรงนี้ ห้ามยุ่งน่าจะประมาณนั้นนะ ห้ามยุ่ง นี่ไง โอเค ต่อไป นิดนึง โอเคใกล้ได้ละ โอเค แล้วก็ไปหมุนข้างล่าง โอเค ก็ อะไร เอ้า แสงหาย โอเคอ๋อรู้ละอันนี้ต้องมา เฮ้ยอ๋อมันย้ายย้ายไม่ได้เหรอเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคมันเอาออกไม่ได้เพิ่งนะถ้าอย่างนี้เราจะทำยังไง มันไม่มีกระจกสำรองแล้วเหรอ เอ๊ะ เราไม่สามารถถอดตรงนี้ได้ ถอดได้ปะ ไม่ได้ มันไม่ให้ถอด ไม่ให้ถอด ลงมาแล้ว อ๋อ ได้แล้ว หมุนอีกทีนึงฮะ เนี่ย หมุนให้มาด้านนี้ โอเค ผมไปมองผิดจุด โอเค ได้แบบงงๆนะ <laughs> อ๋อ เป็นคริสตัลอยู่ เปิดเลยปะ อ๋อ เปิดเลยครับ โอเค โอ้ อย่างนี้นี่เองนะฮะ ก็คือหมุน หมุนอีกรอบนึงฮะ ไอ้ตรงข้างล่าง แสดงว่าเราเริ่มต้นผิดนะฮะ เริ่มต้นอาจจะผิดจุดนิดนึงฮะ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันต้องมาสะท้อนที่ตรงนี้ไง ตอนแรกเข้าใจเป็นอย่างนั้นฮะ โอเค ฮะ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วก็ดีไปฮะ เดี๋ยวมึงนะ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ต้องขึ้นไปข้างบนก่อน มองไม่เห็น โอเค ขึ้นไปข้างบน อ่า อยู่นี่ อยู่นี่ แถวนี้มีหีบไหมเนี่ย ขอเปิดไฟส่องหน่อย ตรงนั้น มืดๆ ตรงนั้นน่าจะมีหีบหรือเปล่า มืดๆ เอ้า ร่วง ศาลเจ้าอายาชิอะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้เห็นมีคล้ายๆเป็นกล่อง <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ รู้สึกมันจะมีหีบ ไม่รู้คิด ไม่รู้คิดไปเองวะนะ เดี๋ยวลองดู ขอขึ้นที่สูงก่อน ข้างล่างมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึง เดี๋ยวขอเริ่มตรงนี้ ที่เห็นเหมือนมันมี โอเค แสดงว่าไม่มีฮะ ผมตาฝาดเอง โทษที ตาฝาดเอง <laughs> โอเค งบของ โอเค เข้าไปข้างในกัน ก็เข้ามาผ่านได้เลยนะครับ มาเอาหีบ ส่วนใหญ่ศาลเจ้าแบบนี้ก็มันเราแก้ตั้งแต่ข้างนอกแล้วไง หาวิธีเข้ามานะฮะ อ่ะ ไอเทมเต็ม ทิ้งอะไรดีล่ะ เหมือนจะมีของที่ทิ้งอยู่ โอเค ทิ้งตะบอง โอเค ผ่านไปแล้วนะฮะ อีกศาลเจ้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ศาลเจ้าที่ยากๆ <laughs> ยากๆ นะ โอเค ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ แล้วก็ติดตามกันสักหน่อยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย